สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนก็ต่างมาว่ามีการติดตามแล้วก็ต่างมาว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ถือได้ว่าแฟนๆเองนะคะก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมาว่า support เธอเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะคะแล้วล่าสุดนะคะยูกิเองเธอก็ถือได้ว่าทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะที่ผ่านมาแต่ว่าก็ถือได้ว่าจบในระดับปวชมาเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่างานเนี่ยจะหนักมากๆเลยนั่นเองนะคะอย่างล่าสุดนะคะยูกิเองเธอได้มีการมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เธอเนี่ยเรียนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างมาว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เยอะจริงๆนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะยูกิเพ็ญผกาเองเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็ทางครอบครัวของเธอนะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะสำหรับยูกินะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะคณะรัฐศาสตร์เธอเองก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะทั้งตอนที่เธอเนี่ยไปรายงานตัวนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะที่เธอเนี่ยได้มีการไปรับชุดนักศึกษาต่างๆที่ไปกับครอบครัวนั่นเองนะคะเธอก็ได้มีการถ่ายรูปเธอเนี่ยนะคะใส่ชุดนักศึกษามานั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่น่าประทับใจมากๆสำหรับยูกินะคะกับความตั้งใจของเธอแล้วก็ความมุ่งมั่นของเธอนะคะทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียนไปอีกแนวนึงเลยก็คือในแนวของรัฐศาสตร์นั่นเองนะคะเธอเองเนี่ยก็แบบตั้งใจมากๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเป็นข่าวดีอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะทางคุณแม่ของยูกินั่นก็คือแม่อุ้มนั่นเองนะคะสำหรับแม่อุ้มได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะแม่อุ้มเองได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะของแม่อุ้มซึ่งเขาเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์แล้วก็พูดถึงนะคะโดยแม่อุ้มเนี่ยนะคะก็ได้บอกว่าความละมุนมีความน่ารักเหมือนกันไหมคะก็เหมือนว่าได้มีการโพสต์รูปนะคะเป็นรูปรถนะคะคันใหม่ที่คุณแม่เนี่ยได้มีการโพสต์นะคะพร้อมกับรูปยูกิที่ใส่ชุดนักศึกษานะคะแล้วก็ได้มีการโพสต์อีกนะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าเอาไว้ขับไปเรียนดีไหมคะเอาไว้ขับไปเรียนอะไรประมาณนี้นะคะน้องชอบสีพาสเทล feel นี้แม่ก็เลยหาดูค่ะว่ารุ่นไหนสวยยังไม่เคาะนะคะแต่เอาเบาๆไปก่อนพอได้ขับไปเรียนค่ะประมาณนี้นะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยคุณแม่เองนะคะก็ได้แบบว่ามีการเตรียมรถให้กับยูกินะคะเพื่อให้เธอเนี่ยนะคะได้มีแบบว่าใช้ขับไปเรียนเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็โตมากๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยก็จะไปกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะคะครั้งนี้แล้วยูกิเองเธอก็แบบ request มาว่าเธอเนี่ยชอบสีที่แบบมีความพาสเทล คุณแม่เนี่ยนะคะก็ได้บอกนะคะว่าก็ไม่ได้แบบว่าเป็นรถหรูหราอะไรมาก แต่ว่าก็มีรถพอได้ขี่ไปเรียนขับไปเรียนด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานของเธอนั่นเองนะคะสำหรับแม่อุ้มก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาพูดถึงนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกัน แล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจนะคะของยูกินะคะสำหรับครั้งนี้ที่ได้มีการมาพูดถึงนะคะ ยังไงก็สามารถรอติดตามนะคะแล้วก็แบบพูดถึงกันได้นะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิเพ็ญผกาในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้มีการมาพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆของยูกินะคะ ที่เธอเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าไปเรียนนะคะ แล้วคุณแม่ก็ได้มีการมาอัปเดตสำหรับรถนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็ได้บอกว่ายังไม่ได้เคาะนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ